แผ่นดินนี้มีพระคุณ ปู่พูดให้ฟังอยู่เสมอ เมื่อก่อนที่นี่ไม่ได้เหมือนทุกวันนี้ ในอดีตชายแดนไทยภาคเหนือ มีชนเผ่าเข้ามาอาศัยอยู่หลายเผ่า เพราะมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ แต่เพราะขาดความรู้และมีความไม่แน่นอนของอาชีพ ทำให้ยากจน ปู่จึงต้องดำรงชีพด้วยการถางป่า ปลูกพืชไร่ และปลูกฝิ่นอย่างไม่มีทางเลือก แม้จะกระทบต่อความมั่นคงของประเทศและผิดกฎหมายก็ตาม แย่กว่านั้น การไม่รู้จักบำรุงรักษาดิน ทำให้ทรัพยากรที่มีทั้งป่าและน้ำค่อยๆหมดไป ปู่จึงต้องเร่ร่อนเพื่อหาที่ทำกินใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยการบุกรุกผืนที่ป่าไม้ เพื่อทำไร่เลื่อนลอย ทำให้บนพื้นที่ลาดชันไม่มีป่าไม้ยึดเกาะหน้าดิน เกิดการชะล้างพังทลายของหน้าดิน ความหวังที่จะมีชีวิตที่ดีของพวกเราก็ริบหรี่ลง แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรชีวิตของชาวเขา ที่บ้านดอยปุย ใกล้พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ จึงทรงทราบว่าชาวเขาปลูกฝิ่นแต่ยากจน ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งโครงการหลวงขึ้น เพื่อช่วยเหลือชาวเขาให้มีรายได้และพยุงตัวเอง อีกทั้งยังสามารถกำจัดการปลูกฝิ่น โดยการปลูกพืชอื่นทดแทน มีการวิจัยปลูกพืชเมืองหนาว ที่ให้ผลผลิตและราคาที่ดีกว่าฝิ่น ที่สำคัญคือการรักษาดินและใช้พื้นที่อย่างถูกต้อง ทำการเกษตรในส่วนที่ควรเพาะปลูก ไม่รุกล้ำพื้นที่ป่า ช่วยลดการทำลายทรัพยากรป่าและต้นน้ำลำธาร โดยสามารถทำได้ด้วยการอนุรักษ์ดินและน้ำ นั่นคือการระวัง รักษา ป้องกัน ปรับปรุงดินให้คงความอุดมสมบูรณ์ รวมถึงการรักษาน้ำในดิน และน้ำบนผิวดิน เพื่อเกษตรกรรมที่ยั่งยืน ทำได้โดยสองวิธีคือ มาตรการทางวิธีกล และมาตรการทางพืช มาตรการทางวิธีกล เป็นวิธีการควบคุมน้ำไหลผ่านหน้าดิน โดยการสร้างสิ่งกีดขวางบนพื้นที่ที่มีความลาดเท และทิศทางการไหลของน้ำ ช่วยลดชะลอความเร็วของกระแสน้ำ เป็นวิธีที่ค่อนข้างถาวร และมีประสิทธิภาพมาก แต่ต้นทุนค่อนข้างสูง และต้องใช้ความชำนาญในการก่อสร้าง ส่วนใหญ่รัฐบาลจะเป็นผู้ดำเนินการเอง เช่น การสร้างคันดินกั้นน้ำ การสร้างคูรับน้ำรอบเขา การไถพรวนตามแนวระดับ บ่อน้ำในไร่นา และทางระบายน้ำ มาตรการทางพืชจึงเป็นวิธีที่เกษตรกรทำได้ง่ายกว่า เพราะสามารถปฏิบัติได้เอง คือการเพิ่มความหนาแน่นของพืช โดยใช้พืชตระกูลถั่ว หญ้าเลี้ยงสัตว์ หญ้าธรรมชาติ เพื่อลดความแรงของเม็ดฝน ดักตะกอนดิน และชะลอความเร็วของน้ำ มีหลายวิธี เช่น การปลูกพืชตามแนวระดับ การปลูกพืชสลับ การปลูกพืชเป็นแนวป้องกันลม การปลูกพืชคลุมดิน และการใช้วัสดุคลุมดิน นอกจากนี้ ปัญหาการชะล้างพังทลายของดิน บนพื้นที่ลาดชันนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีพระราชดำริให้หน่วยงานต่างๆ ศึกษาการใช้หญ้าแฝก ในการอนุรักษ์ดินและน้ำ ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินได้ดำเนินการศึกษาการใช้หญ้าแฝก พบว่าหญ้าแฝกจำแนกได้สองชนิดคือ หญ้าแฝกลุ่ม และหญ้าแฝกดอน โดยมีการรณรงค์ส่งเสริมพันธุ์ที่มีการเจริญเติบโตเหมาะสมกับสภาพท้องถิ่นจำนวนสิบพันธุ์ ซึ่งหญ้าแฝกมีคุณสมบัติที่ดีคือ มีระบบรากยาวจึงสามารถยึดดินและอุ้มน้ำได้ดี และยังเป็นที่อาศัยของจุลินทรีย์ในดิน สามารถปรับตัวในสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดี ทนทานต่อโรค และอายุยืนโดยไม่ต้องดูแลมาก ขยายพันธุ์โดยการใช้หน่อ ใบมีลักษณะยาว เมื่อตัดสามารถแตกใหม่ได้ง่าย จากวิธีแก้ไขปัญหาการชะล้างพังทลายของหน้าดิน เผยแพร่ความรู้แก่ประสบนิกรในพื้นที่ภาคเหนือ เกิดโครงการหลวงกว่า สามสิบแปด แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ ห้า จังหวัดในเขตภาคเหนือ ในจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน ลำพูน และพะเยา ประชากรที่ได้รับประโยชน์จำนวน สองร้อยเก้าสิบห้า กลุ่มบ้าน สามหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบ ครัวเรือน โดยคิดเป็นประชากรกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้า คน ชาวเขาตามที่รู้เป็นผู้ที่ทำการเพาะปลูกโดยวิธีที่จะทำให้บ้านเมืองของเราไปสู่หายนะได้โดยถางป่าและปลูกโดยวิธีไม่ถูกต้องเพราะถ้าสามารถทำโครงการนี้ได้สำเร็จให้ชาวเขาเขาอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งสามารถที่จะมีความอยู่ดีกินดีพอสมควรและสนับสนุนนโยบายที่จะรักษาป่าได้รักษาดินให้เป็นประโยชน์ต่อไป ประโยชน์อันนี้จะยั่งยืนมาก พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เมื่อดินดีก็ไม่จำเป็นต้องบุกรุกป่าเพื่อหาที่ทำกินอีก เมื่อป่าสมบูรณ์ก็มีน้ำ เมื่อน้ำเพียงพอก็สามารถสร้างรายได้ เรามีบ้าน มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง มีความรู้ที่จะรักษาพื้นที่ของเราเอง เพียงแค่เริ่มต้นมาจากดินที่ดีเท่านั้น
พระอัจฉริยภาพของพระองค์ได้เปลี่ยนแปลงดินที่ตายไปแล้วให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง อีกทั้งยังสามารถสร้างอาชีพและพื้นที่ทำกินให้แก่ชาวไทยภูเขา เมื่อสามารถปลูกพืชอื่นได้ดีบนพื้นที่ยอดดอย ปัญหาการปลูกฝิ่นจึงหมดไปโดยไม่ต้องปราบปราม ทำให้ป่าไม้และน้ำอุดมสมบูรณ์สร้างรายได้ให้ประเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความดูแลและห่วงใยของเหล่าพสกนิกรชาวไทย แม้ในถิ่นทุรกันดาร สมดังพระนามของพระองค์ ภูมิพล ที่มีความหมายว่า พลังแห่งแผ่นดิน